อิ๋ง เทพีแห่งโชคลาภอีหลีพี่น้อง เรื่องนี้มันเป็นจั่งใด เฮาก็ค่อยมาคุยกัน ก่อนอื่นเฮาก็สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดี FC มิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกท่าน และสวัสดี FC อีหล่าอุ๋งอิ๋ง และสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาพ้อกันอีกคลิปหนึ่งพี่น้อง หลังจากเฮาบ่ได้เฮ็ดคลิปมาหลายมื้อ มื้อนี้เฮาพูดถึงเก็บตกวันหวยออกพี่น้อง เป็นหยังคือว่าจั่งซั้น เพราะว่าเป็นหยังคือเอาเรื่องวันหวยออกมาฝากพี่น้อง เหตุการณ์มันก็มาตั้งแต่ คลิปตั้งแต่น้องอุ๋งอิ๋งลงไปเตะฟุตบอลพี่น้อง ไปงานเตะฟุตบอลรวมอยู่สนามหนองบัวพิษนี่แหละพี่น้อง สิ่งอื่นใดที่คนจับจ้องคือจะเป็นตัวเลขนี่แหละพี่น้อง ก็คือน้องใส่เบอร์ 13 ลงไปเตะฟุตบอล ข้อหวยข้อต่างๆ ก็จับจ้องตัวนี้อย่างเดียว แม้กระทั่งผมก็ยังจับจ้องแต่ก็บ่ได้ซื้อ เพราะว่าหยังวะติ คิดอยู่ว่าจะซื้อ แต่ก็อาจจะบ่มีดวงมีโชคนะ อาจจะบ่มีดวงมีโชคคือเพิ่นพี่น้อง FC ก็ถูกหลายคนในมื้อนั้น กรีดกราดทั้งประเทศ ที่เป็น FC น้องอุ๋งอิ๋งที่ติดตามตัวเลขน้องอุ๋งอิ๋งมานี่ ผมว่าหลายคนจะถืก นี่แหละครับ อุ๋งอิ๋งก็คือเทพีโชคลาภ FC ทุกท่านที่ติดตามน้อง แม้กระทั่งการจับต่างๆ การเกี่ยวกับตัวเลขนี่ น้องอุ๋งอิ๋งจะมีอิทธิพลทางตัวเลขอีหลีพี่น้อง อุ๋งอิ๋งจะมีอิทธิพลทางตัวเลขเรื่องหวย บ่หวยลาวกะหวยรัฐบาลไทย ระหว่างวันที่น้องไปเตะฟุตบอลนี่ และก็ครั้งแรกนะครับ น้องไปเตะฟุตบอลนี่คือครั้งแรก นี่ก็คือครั้งแรกที่ใส่เสื้อมีเบอร์ นั่นก็คือเบอร์ 13 เป๊ะครับ 1331 พี่น้อง ผมก็เชื่อว่า FC หลายท่านเอาไปซื้อหวย หลายคนเอาไปซื้อ เพราะว่าจังใดก็ออกแน่นอน แม้แต่พ่อฮักหลายๆคนก็ซื้อ อุ๋งอิ๋งนี่แหละครับ เป็นที่คลื่น เป็นคลื่น ความหมายคือคลื่นโชคลาภ คลื่นกำ คล้ายๆคลื่นเงินในแบบฉบับของอุ๋งอิ๋งให้ FC ก็คือให้มาลัยน้อง น้องก็คืนโดยวิธีนี้ เอาล่ะ บางคนอาจจะถืก บางคนอาจจะบ่ถืก มันอยู่ที่วาสนา บางคนวาสนาบ่ได้ เห็นอยู่ก็บ่ได้ซื้อ ก็คือแอดมินนี่แหละครับ ก็คือตัวผมนี่แหละ เห็นอยู่ก็บ่ได้ซื้อ นั่นก็คือบ่ทันมีวาสนาในเรื่องนี้ คนที่มีวาสนาก็เห็นแล้วซื้อ ออกพี่น้อง แม้กระทั่งป้ายรถทะเบียน ป้ายทะเบียนน้อง รถน้องก็ออกคือกัน แม้น้องจะท่าเฮ็ดหยังที่เป็นตัวเลขอุ๋งอิ๋งนี่ จะมีอิทธิพลต่อตัวเลขอีหลีพี่น้องแม้กระทั่งหวยหลายๆเทื่อ FC อาจจะได้เห็นแล้วว่าแม้แต่แบงค์ร้อยแบงค์หยังที่ให้มา เอามาเบิ่งก็ ถูกกัน คือกันพี่น้อง นี่แหละเป็นความมหัศจรรย์ที่ผม อยากจะมานำเสนอFC ทุกท่านฟังว่าอุ๋งอิ๋งนี่มีความมหัศจรรย์ทางด้านนี้ ตั้งแต่น้องเข้าวงการมาใหม่แล้วตั้งแต่เข้ามาแรกๆถ้าคนจะเห็นน้องไป จับอยู่ศาลแม่ฮันนี่แล้วก็บอกหวยถูก ทุกคนตั้งแต่แรกๆมาแล้วจน ต้องบอกให้น้องว่าบ่ต้องไปใบ้เพราะว่ามันจะมีผล อาจจะถูกอาจจะคนบ่ถูกอาจจะ ก็มีผลต่างมาเนาะพี่น้องเนาะ ทุกคนก็อาจจะจำได้ครับว่าน้องเขามาวงการใหม่ๆนี่ น้องบอกหวยถูก2 งวด3 งวดติดต่อกันนี่พี่น้อง นี่แหละเป็นที่มาของอุ๋งอิ๋ง น้องมีอิทธิพลต่อ ตัวเลขอีหลีครับ ผมก็เลยเอามาฝากพี่น้องคลิปนี้ ก็ เป็นความมหัศจรรย์ของอุ๋งอิ๋งครับพี่น้องที่ อิทธิพลตัวเลขอีหลีคลิปนี้ก็ฝากไว้ซะนี่พี่น้อง คลิปหน้าพอกันมาอย่าลืมครับ วันที่19กันยายนนี่ก็มีมีตติ้ง อีกคือเทื่อนึงก็ให้ FC ทุกท่านผู้ใดอยากเบิ่งก็ไปจองโต๊ะก็ได้คือเก่าครับ ก็ฝากซ่อมมารอซ่อมนะครับเด้อพี่น้องอาจจะ บอกบ่ค่อยมีสาระปานใดก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับ เพื่อจะเฮ็ดข่าวดีๆอาจ จะพัฒนาขึ้นไปเลยพี่น้องคลิปนี้ก็สวัสดีครับ